ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือน การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกันย์นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ได้ไพ่ นะคะแปดถ้วย ได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็สามถ้วย ชาวราศีกันย์ นะคะ ถ้าใครถ้าใครยัง ยังยึดติดอยู่กับอดีต ไม่ว่าจะเรื่องการงานธุรกิจการเงินหรือความรัก คุณบางครั้งบางครั้งชาวราศีกันย์เหมือนคุณยึดติด ยึดติดกับอดีต คุณปล่อยวางไม่ได้ คุณอยากปล่อยวาง คุณอยากปล่อยวาง แต่คุณลืมมันไม่ได้ คุณต้องหาอะไรที่มาเปลี่ยน เปลี่ยนความคิด มันเป็นการยาก เข้าใจว่ามันเป็นการยาก อดีต ความทรงจำในอดีต มันเป็นอะไรที่บางคนมันเป็นบทเรียนราคาแพงมาก มันทำให้คุณลืมยาก เข้าใจ เข้าใจ แต่คุณต้องหาความสุขให้ได้ คุณต้องปล่อยวางให้ได้ คุณอย่ายึดติด คุณอย่ายึดติดนะคะ มันพูดง่ายแต่มันทำยาก คุณต้องหาวิธีที่ออกจากอดีต ออกจากวังวนตรงเนี้ยที่คุณยึดติดที่คุณเกาะติดไม่ว่าจะเรื่องงานหรือธุรกิจก็ตามนะคะ มันจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจและเศร้าใจ ทุกข์ตมเศร้าหมอง นะคะ คุณต้องปล่อยวางให้ได้ เกี่ยวกับอดีตนะคะ อดีตอะไรก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม มันเป็นบทเรียนราคาแพงแสนสาหัสกับคุณก็จริงนะคะ แต่คุณต้องปล่อยวางเพื่อลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ เพื่อลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้ ชีวิตคุณ การเริ่มต้นใหม่มันจะเป็นสิ่งที่ยาก ถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้ในอดีต เรื่องราวในอดีต ไม่ว่าการงานธุรกิจการเงินความรัก คุณปล่อยวางไม่ได้ คุณจะยึดติดแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ หรือการเริ่มต้นใหม่มันก็จะยากแสนสาหัส สำหรับคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ คุณต้องมีความสุขกับปัจจุบัน คุณต้องหาความสุขในชีวิตในปัจจุบันของคุณให้ได้ อะไรก็ตาม ถ้าถ้ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆคุณก็ต้องเก็บเกี่ยวมันให้ได้นะคะ คุณต้องหาวิธีปิด ปิดผนึกพลังงานที่มันลบๆจากตัวคุณที่มันส่งออกไป คุณต้องหาวิธีปิดผนึก นะคะ คุณต้องหาวิธีปิดผนึกมัน คุณจะทำยังไงก็ได้ คุณจะรู้ตัวดี ชาวราศีกันย์ คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง คุณรู้ว่าคุณจะหาทางออกให้ตัวเองได้อย่างไร คุณรู้ แต่คุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้น บางครั้งเหมือนคุณ มันฝังใจอะ เรื่องราวในอดีตมันฝังใจ มันทำให้คุณลืมยาก เข้าใจ แต่คุณต้องหาทางออกจากมันให้ได้ ปล่อยวางให้มันได้ให้มากที่สุด ปล่อยวางให้ได้มากที่สุดนะคะ ชาวราศีกันย์ แล้วคุณจะมีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้น นะคะ คุณจะมีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้น นะคะ ถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้ คุณจะหาความสุขแทบไม่ได้เลย ชาวราศีกันย์ ไม่ว่าการงานธุรกิจการเงิน บางครั้งคุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างดี ทำธุรกิจอย่างดี จัดการบริหารทุกอย่างอย่างดี คุณทำอย่างดี แต่มันมีบางเรื่องที่มันมากระทบ ทำให้คุณต้องหันหลังให้มัน มันเป็นความทุกข์ คุณเลือกที่จะเดินออก เดินหนี ตีจาก นะคะ แต่คุณก็ยัง ไม่เคยลืมเลือนมันอะไรประมาณนี้ คุณต้องหาทางออกให้ได้ คุณต้องปิดผนึก พลังงานลบๆของคุณให้ได้นะคะ ชาวราศีกันย์คุณรู้ตัวดีว่าคุณจะหาทางออกได้อย่างไร ถ้าคุณหาทางออกได้สำเร็จนะคะ ความมั่งคั่งนะคะ ถ้าคุณหาทางออกได้สำเร็จจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณ จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณ นะคะ ทั้งนี้ตอบไม่ได้อาจจะมาในรูป ญาติพี่น้อง ญาติมิตรสนิทนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ตอบไม่ได้ จะมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนในการทำกิจการการงานหรือธุรกิจของคุณ นะคะ หรือบางครั้งถ้ามองไม่เห็น ถ้าไม่ได้มาเป็นรูปธรรมชัดเจนก็อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เขากำลังจะช่วยและก็หนุนหลังให้คุณ แต่สิ่งที่คุณต้องช่วยเหลือตัวเองคือการปล่อยวาง ให้ได้ก่อน คุณต้องช่วยเหลือตัวเองอันดับแรกก่อนนะคะ ถึงถ้าคุณช่วยเหลือตัวเองได้อันดับแรกแล้วถึงจะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอีกครั้ง นะคะ มันจะผลักดันให้คุณไปก้าวไปสู่ความสำเร็จความมั่นคง ชาวราศี กันย์ นะคะ รายได้จะมีเข้ามาแบบไม่ขาดมือ มีกินมีใช้ไปเรื่อย ไม่ได้ลำบาก อะไรมาก นะคะ เรื่องการเงินคุณก็โอเคอยู่ไปได้เรื่อยๆ นะคะ ชาวราศีกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่ มันจะทำให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ และก็ได้พบโอกาสดีๆ คือคุณต้องทิ้งปัจจุบันให้ได้ ทิ้งอดีตให้ได้ ปล่อยวางเรื่องอดีตให้ได้มากที่สุด ปล่อยวางไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ ไม่มีใครปล่อยวางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลามันจะเยียวยาคุณเอง แล้วคุณต้องหาทางออกด้วยตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ชาวราศีกัน คุณเลือกที่จะปล่อยพลังงานลบออกไป หรือคุณเลือกที่จะปล่อยพลังงานบวกออกไปนะคะ ถ้าคุณปล่อยพลังงานลบๆออกไป ชีวิตคุณก็จะไปแมทกับสิ่งลบๆ ถ้าคุณปล่อยพลังงานบวกๆออกไป ชีวิตคุณก็จะไปแมทแต่สิ่งที่มันบวกๆนะคะ ให้คุณเลือกเองชาวราศีกัน อ่ะ ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักชาวราศีกัน ถ้าคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมาก คนโสดอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกมาก มีทั้งคนดี คนไม่ดี คนที่หวังผล ประโยชน์จากคุณอะไรหรือเปล่า หรือคนที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณหรือเปล่า คนโสดต้องเลือกให้ดีๆ ต้องหาให้ดีๆ นะคะ ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อนในการเลือกคู่หาคู่หาแฟน นะคะ คนโสด คุณไม่รู้ว่าคุณจะได้คนดีหรือคนไม่ดีตอบไม่ได้ ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมา แต่มันคนที่จะเข้ามามันเข้ามามาก มีทั้งดีและไม่ดี คุณต้องเลือกด้วยตัวเองเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ ผลกรรมในอดีตจนถึงณปัจจุบันมันจะส่งผลให้คุณว่าคุณต้องตัดสินใจเลือกอะไรยังไง แต่คุณต้องบอกกับตัวเองไว้ว่าฉันต้องเลือกคนที่ดีที่สุด ฉันต้องเลือกคนที่ดีที่สุดและฉันก็ต้องรักตัวเองให้เป็นชาวราศีกันย์ต้องรักตัวเองให้เป็นคุณถึงจะให้ความรักคนอื่นได้คุณต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณถึงจะให้ความสุขกับคนอื่นได้ชาวราศีกันย์นะคะณตอนนี้คุณต้องหาความสุขได้ด้วยตัวเองให้ได้ก่อนแล้วคุณถึงจะมอบความสุขให้คนอื่นได้สำคัญมากชาวราศีกันย์นะคะ ส่วนคนที่คบกันเป็นแฟน หรือ แต่งงานแล้วบางครั้งมีสถานการณ์บางอย่างให้เราต้องห่างกัน ห่างกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน นะคะ ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็ให้อดทนให้ผ่านพ้นไปให้ได้ก่อนไม่ว่าจะด้วยหน้าที่การงานธุรกิจ อะไรก็ตามมันทำให้คุณกับแฟนของคุณคนที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ให้อดทนให้อดทนนะคะ ช่วงนี้อยู่ไกลกันก็อาจจะคุยกันผ่านไลน์ผ่านแอปวิดีโอคอลกันบ่อยหน่อยเพื่อสานสัมพันธ์เพื่อให้รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายยังมั่นคงและเชื่อใจซึ่งกันและกัน ถึงจะห่างกันทางกายแต่ก็ความสัมพันธ์ ใช้การโทรไลน์วิดีโอคอลหากันบ่อยๆส่งข้อความหากันบ่อยๆให้รู้สึกว่าอีกฝ่ายยังรักและเป็นห่วงกันซึ่งกันและกันอยู่ นะคะคุณต้องทำอย่างนั้นถ้าคุณห่างไกลกับแฟนนะคะแต่ถ้ายิ่งคุณห่างไกล กันทางร่างกายแล้วแล้วคุณยังไม่ค่อยติดต่อคุยกันเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะหลุดลอยกันไปคนละทาง <laughs> มีมีก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะไม่ว่าคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วถ้าคุณยิ่งไม่สานสัมพันธ์คุณยิ่งปล่อยไป มันก็จะหลุดลอยกันออกไปคนละทิศคนละทางก็มีโอกาสเช่นกันเหมือนกันนะคะความรักคนที่มีคู่แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วดังนั้นถ้าใครยังคิดว่ายังอยากรัก ยังต้องการกลับมาใช้ชีวิตคู่ยังต้องการรอเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันคุณต้องสานสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ การที่เราห่างกัน ด้วยสภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆมันมีสิ่งมายั่วยุเย้ายุให้เรา ต้องห่างกันต้องแยกกันเยอะมันไม่ทุกวันเนี้ย กิเลสตัณหาต่างๆมันเข้ามาได้ทุกทิศทุกทางมันจะทำให้เราใจแตกหรือคนของเราใจแตกดังนั้นต้องหาวิธีใกล้กันโดยการใช้โซเชียลเป็นสื่อนำนะคะใช้โซเชียลเป็นสื่อนำในการสานสัมพันธ์กันนะคะอย่าห่างกันเกินไปนะคะถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาที่เหมาะสมควรไปเจอกัน ควรหาเวลาเจอกันให้มากขึ้น นะคะเพื่อจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นและก็ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะความรักนะคะส่วน คู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหาความรักนะคะ คนที่คบกันเป็นแฟนมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงานกันก็มีนะคะ ดีแล้วนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่เขา คุณก็จงทำแต่สิ่งที่ดีซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์จริงใจกับเขา แสดงออกให้เขาเห็นเลยว่าคุณซื่อสัตย์คุณจริงใจกับเขา คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่เขา คุณพร้อมที่จะ สร้างครอบครัวไปกับเขา คุณต้องแสดงเจตนาของคุณให้ชัดเจนนะคะ ถึงแม้อีกฝ่ายเขาไม่ชัด เขาไม่แน่ใจ บางครั้งเขาไม่แสดงออกอะไรมาก เพราะเขาไม่แน่ใจใน เจตจำนงของคุณว่าคุณมาเพื่อเข้ามาเพื่ออะไร ถ้าคุณแสดงออกให้ชัดเจน เขาก็จะชัดเจนกับคุณกลับมา ถ้าคุณแสดงออกชัดเจน แต่เขาไม่ชัดเจนกับคุณออกมา มันไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็จบไปเองก็แค่นั้น <laughs> ละค่ะ ไม่ต้องไปคิดมาก อยากให้ชาวราศีกันย์มุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องปล่อยวางอดีตให้ได้ เริ่มต้นใหม่ให้ได้ มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาคุณ มันจะ เข้ามาแบบ ทำให้คุณมีความสุข มีชีวิตชีวา มีความสุขกับโลกใบนี้มากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกันย์หมั่นทำบุญรักษาศีลห้า สวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไปค่ะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ